ณ เมืองที่มีชื่อว่า เมืองสุจันทยาพันธนา เป็นเมืองที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมเก่าแก่ตั้งแต่บรรพบุรุษจนมาถึงทุกวันนี้
ต๋งรีบนั่งแท็กซี่เร็ว มาแล้วมาแล้วรอก่อนรอก่อน สวัสดีชาวเมืองทุกท่าน พวกข้าเป็นนักมายากลเร่ร่อน วันนี้พวกข้าจะมาแสดงมายากลให้ดู เชิญรับชมได้เลยครับ
จับตาดูให้ดีนะครับมายากล ตอนนี้เขาเอาอะไรออกมาครับ เอากระดาษเข้ามาแล้วยัดเข้าไปในมือ หายไปแล้วครับท่าน หายไปแล้วครับ ตอนนี้เขายกกระบองขึ้นมา เอาลวดมาม้วนติดกัน ดูซิว่าจะทำยังไงครับใส่เข้าไปแล้วครับท่าน สุดยอดมาก ตอนนี้ดูนะครับว่ามันติดกันอยู่ เขาหยิบอะไรขึ้นมาครับ อ่าถุง ถุงนะครับ วางแล้วทะลุครับถุงที่ทะลุ เห็นมือทั้งคู่ ดูสิครับอะไรจะเป็นต่อไป เอากระดาษใส่ลงไป อ่า ออกมาเป็นนกบินเลยครับ สุดยอดมาก บินไปไหนแล้วนก อ่า โอ้โห มายากลรวดเร็วมาก
ไม่จริงไม่จริงเชื่อไม่ได้
อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ลำกะลากะลาแตกแล้วครับท่าน ตอนนี้เราตีแรงไปหน่อยครับกะลาแตกไปแล้ว ศิลปะทางภาคใต้ เป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับเมื่อสักครู่เอราวัณศรีแสดก็ยืมผ้าถุงจาก
สักวัน ข้าจะทำให้ชาวเมืองเปิดใจยอมรับการแสดงของข้าให้ได้
เพชราวุธนี่แหละครับ
ข้าไปขอความร่วมมือกับท่านเจ้าเมืองดีกว่า
ณ สภา
ท่านี้ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเท่านั้นจึงจะทำได้นะครับปกติแล้วทำยากมาก
หยุดก่อนหยุดก่อน <coughs> เจ้ามามีอะไร อ๋อ เดี๋ยวขอจัดการแสดงที่จัดลำดับพลังหรือทางสภามีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง มีคนเห็นต่างกันเนี่ย ประชาธิปไตยยึดหลักเสียงข้างมากก็จริงแต่ก็ไม่อาจละเลยเสียงข้างน้อยได้
ท่านเจ้าเมืองข้าขออธิบาย ก็ถูกต้องที่ว่าเราควรรักษาวัฒนธรรมเดิมเอาไว้ แต่เราก็ควรเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ที่มาจากต่างวัฒนธรรมไม่ใช่หรือ และเรานั้นก็ไม่ได้รับมาทื่อๆแต่เราควรนำเอาวัฒนธรรมมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมเดิมของเราจึงจะถูก
ช้าก่อนท่านเจ้าเมือง จะไม่มีใครได้จัดการแสดงอะไรทั้งนั้นเมืองนี้ต้องตกเป็นของข้า ข้าให้เวลาพวกท่านคิดนะแต่ข้าจะมาเอาคำตอบ และถ้าคำตอบไม่เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ ข้าก็ไม่รับรองความปลอดภัยของเมืองของท่านนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ท่านเจ้าเมืองและชาวเมืองทุกท่าน ข้ามีนามว่าต๋ง นักมายากลตัวเล็กๆคนหนึ่ง ข้าจะช่วยเหลือเมืองนี้ให้รอดพ้นจากวิกฤตให้ได้ ได้โปรดเปิดใจยอมรับในสิ่งที่ข้าเป็น และเชื่อใจข้าได้หรือไม่
งั้นข้าอนุมัติ
เมอร์เดอร์ไปจับตัวมันมาให้หมด อย่าให้จัดการแสดงได้
เจ้ารู้ไหมว่าข้าคือใครอ่ะ ข้าคือเออเถื่อนอทอย
พวกเจ้าเสร็จกันหรือยังอ่ะข้าอดใจรอดูความล้มเหลวของพวกมันไม่ไหวแล้วล่ะ ไปกันเถอะ
ที่จัตุรัสนพรัตน์นี่มันก็เกินเวลามากแล้วนะต๋งไปทำอะไรอยู่เนี่ย นั่นสิ เราจะทำไงกันดี
ฮ่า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 ในที่สุดมือนี้ก็ต้องตกเป็นของข้า
ช้าก่อน
และเขาก็เปิดหน้ากากดำออกมาแล้วครับ
ข้าต๋งท่านจำไม่ได้เหรอ
เย้ดีใจจังเลยเราไม่ต้องขายเมืองแล้ว ไอ้ต๋งล่ออ่ะ ทำฉันแบบนี้ตัวเองไม่ได้คนบ้า
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ว้ายตายแล้ว หนักเลยค่ะ
แม่น่ารักมากเลยนะครับ รู้สึกไม่ค่อยจะลงทุนเลยนะครับ กระโปรงเก่ามาก
โดยนำสิ่งนั้นมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญไปในทางที่ดีขึ้น
สวัสดีครับ